สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง หก คนนะคะ ก็จะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค Art Toy ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นั้นจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่า Art Toy เนี่ยคืออะไร Art Toy นะคะก็คือของเล่นที่ออกแบบโดยศิลปินผู้สร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งมักถูกผลิตออกมาในจำนวนจำกัดหรือเรียกว่าสินค้า Limited Edition นั่นเองค่ะ Art Toy นะคะเป็นที่นิยมทั้งในไทยและก็ต่างประเทศเลยค่ะ ซึ่งศิลปินแต่ละคนนะคะก็จะมีดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นค่ะ สามารถตีออกมาเป็นความหมายได้ค่ะ ศิลปินนะคะไม่ได้ทำจากเทรนด์ในปัจจุบันหรือว่าเป็น pop culture ค่ะ แต่ศิลปินนะคะมีการคิดสร้างสรรค์ออกมาจากตัวศิลปินเองค่ะ ซึ่งเหตุผลนี้นะคะทำให้ผู้คนเนี่ยชอบแล้วก็อยากที่จะสะสม Art Toy เป็นจำนวนมากค่ะทำให้ Art Toy นะคะมีมูลค่าในตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ซึ่งประเภทของ Art Toy นะคะก็อาจจะแบ่งได้ตามเป็นสีรูปร่าง รูปทรง หรือว่าวัสดุที่ศิลปินเนี่ยนำมาใช้ออกแบบค่ะ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยล้วนแล้วแต่ก็มาจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวศิลปินนั่นเองค่ะ ซึ่ง Art Toy นะคะมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบมหภาคก็คือ หนึ่ง. สิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจค่ะ คือการสะสม Art Toy เนี่ยนอกจากจะเป็นงานอดิเรกที่เพลิดเพลินแก่นักสะสมแล้ว ยังเป็นการลงทุนที่สามารถทำกำไรในอนาคตได้อีกด้วย ซึ่งเหตุผลนี้นะคะทำให้เศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยสามารถดีขึ้นได้ค่ะ สองนะคะคือสิ่งแวดล้อมด้านวัฒนธรรมและสังคม คือการที่ซื้อ Art Toy เพื่อการลงทุนเนี่ยบางคนอาจจะมักซื้อตามกระแสค่ะ เนื่องจากเห็นว่า Art Toy เนี่ยสามารถขายได้ง่าย แล้วก็ทำกำไรหรือผลตอบแทนดี แล้วก็บางกลุ่มเนี่ยอาจจะซื้อด้านกระแสสังคมค่ะ อย่างเช่น ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือว่าต้องการแสดงภาพลักษณ์และรสนิยม ซึ่งคนที่เป็นนักสะสม Art Toy จริงๆเนี่ยจะทราบดีว่ายากที่จะมีโอกาสได้ครอบครอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อสะสมได้บ่อยนักค่ะ ดังนั้นนักสะสมที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์และสะท้อนตัวตนเนี่ยก็มักจะเล่าถึงประสบการณ์อันดีที่ดีงามจากตัว Art Toy ค่ะ ซึ่งเหตุผลนี้นะคะเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ทางสังคมที่เราต้องการค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ การแข่งขันในตลาดเนี่ย นักสะสมจะทราบถึงเงื่อนไขอย่างดีนะคะ ถึงแม้นักสะสมจะภูมิใจในการสะสมอาร์ตทอยหากทราบถึงระดับการแย่งชิงเป็นเจ้าของอาร์ตทอยที่ถูกผลิตอย่างจำกัดหรือน้อยมากๆเนี่ยค่ะ จะทำให้ทราบว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของเนี่ยมีน้อยสุดๆค่ะ จึงทำให้มีการต้องการซื้อเนี่ยอาร์ตทอยเนี่ยน้อยลง เพราะว่าหาซื้อได้ยากแล้วก็มีราคาที่สูงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบจุลภาคค่ะ ผู้ขายวัตถุดิบนะคะ อย่างแรกนะคะก็ต้องสังเกตราคาค่ะ ราคาตลาดนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไง ราคาตลาดที่นี้อาจอาจจะเป็นทั้งราคาเริ่มต้น pre-order หรือว่าราคารับซื้อมือสอง หากเป็นสินค้ามือสองก็จะเป็นไปได้ว่าจะตามผู้ขายกำหนดมาโดยส่วนมากค่ะ เกณฑ์ราคาจะอยู่ในเรทที่สูงกว่าที่จะ pre-order นะคะ อย่างที่สองนี่ก็คือตรวจคุณภาพสินค้าค่ะ แน่นอนว่าต่อให้ได้มาในราคาที่สูงแค่ไหน แต่หากสินค้ามีคุณภาพต่ำหรือเกิดเสียหายชำรุดขึ้นมาเนี่ย เคยผ่านการซ่อมมาแล้วก็สามารถทำให้ราคาชิ้นนั้นเนี่ยน้อยลงได้ค่ะ เพราะว่าคุณภาพของอาร์ตทอยจะขึ้นอยู่กับการดูแลและก็เก็บรักษาของเจ้าของซะส่วนใหญ่ค่ะ ต่อไปอย่างที่สามนะคะ ระยะเวลาค่ะ เรื่องเวลาเองก็สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาผ่านไปนานๆเข้าก็อาจจะทำให้กระแสหรือความนิยมของการเล่นอาร์ตทอยชิ้นชิ้นนั้นก็จะตกลงมาได้ค่ะ มีราคาที่น้อยลงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นลูกค้าหรือตลาดค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะมีพฤติกรรมนิยมซื้อแบบเหมา box set อาร์ตทอยนะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าตลาดอาร์ตทอยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ปัจจุบันทางการตลาดมีการผลิตราคาที่เข้าถึง และมีการผลิตอาร์ตทอยที่สร้างโดยศิลปินหลากหลาย เพื่อเจาะจงกลุ่มผู้หญิงด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะคือการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคมีความต้องการที่จะซื้ออาร์ตทอยเนื่องจากเป็นชิ้นงานศิลปะที่ถูกออกแบบมาให้เป็นรูปธรรมหรือโมเดลสำหรับสะสมเป็นงานอดิเรก หรือวางโชว์จัดตกแต่งสถานที่ทำงานหรือที่พักอาศัยค่ะ วิธีการดำรงชีวิต ปัจจุบันคนยุคใหม่จะเน้นหาความสุขเข้าตัวเองผ่านสิ่งต่างๆ การเก็บสะสม หรือจัดตกแต่งที่พักอาศัยเป็นงานอดิเรก ต่อไปนะคะ คือปัจจัยทางด้านการตลาด ด้านผลิตภัณฑ์ รูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายรูปแบบ สามารถต่อเติมแต่งเพื่อให้เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ได้ รูปลักษณ์ผลงานของศิลปินที่แตกต่างกันออกไป และตัวบรรจุภัณฑ์ที่ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับตัวผลิตภัณฑ์ เป็นจุดดึงดูดทำให้ผู้บริโภคต้องการที่จะซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ด้านราคา ผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อเมื่อเปรียบเทียบราคาและคุณภาพของสินค้าว่าเหมาะสมที่จะซื้อหรือไม่ และหากราคาสูงแต่มีความพึงพอใจในตัวสินค้า ผู้บริโภคก็จะมีความต้องการที่จะซื้อในตัวสินค้านั้น โดยไม่คำนึงถึงราคา ด้านสถานที่ สินค้าอาร์ตทอยส่วนมากจะถูกจัดจำหน่ายผ่านช่องทางเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต และแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียล เพราะเป็นที่ผู้บริโภคเข้าถึงได้ง่าย และบริเวณที่มีกลุ่มผู้บริโภคเป็นจำนวนมากอยู่ในพื้นที่ เช่น พื้นที่ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า หรือตามท้องตลาดค่ะ ด้านการส่งเสริมการตลาด การส่งเสริมการขายเป็นปัจจัยที่จะทำให้ผู้บริโภคสนใจในตัวสินค้ามากยิ่งขึ้น การยิงแอดผ่าน Instagram Facebook และการตลาดเชิงประสบการณ์ โดยส่งเสริมผ่านการจัดนิทรรศการเพื่อแนะนำให้รู้จักกับผลงาน Art Toy จากศิลปินหรือนักออกแบบต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ คือพฤติกรรมที่ส่งผลต่อกระบวนการตัดสินใจซื้อ Art Toy หนึ่ง ด้านการตระหนักถึงความต้องการ ผู้บริโภคจะถูกกระตุ้นจากสิ่งกระตุ้นภายในและภายนอก ทำให้เกิดความต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของตนเอง โดยการเติมเต็มความรู้สึกผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และถูกสิ่งกระตุ้นจากภายนอกจากสื่อต่างๆ สอง ด้านการค้นหาข้อมูล ผู้บริโภคแสวงหาข้อมูลผ่านแหล่งข้อมูลจากภายในและภายนอก โดยภายในที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นจากทัศนคติและความจำจากสิ่งที่เคยเห็นมาแล้ว สาม ด้านการประเมินทางเลือก ผู้บริโภคจะเลือกเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ที่ผ่านทางรูปลักษณ์ของตัวสินค้า เนื่องจากตัวสินค้ามีความหลากหลาย รวมถึงชื่อเสียงของศิลปินหรือชื่อเสียงของแบรนด์ สี่ ด้านการตัดสินใจซื้อ ผู้บริโภคเลือกตัดสินใจซื้อเมื่อหลังจากเปรียบเทียบสินค้าที่ต้องการ หรือปัจจัยอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจ เนื่องจาก Art Toy เป็นการซื้อแบบกล่องสุ่ม ผู้บริโภคอาจจะตัดสินใจเลือกซื้อแบบปลีกหรือยกเซตก็ได้ค่ะ ห้า ด้านพฤติกรรมหลังการซื้อ เมื่อได้สินค้าที่ตนต้องการและคุณภาพตามที่คาดหวังไว้ ทัศนคติและพฤติกรรมก็จะแสดงไปในเชิงบวก หากสินค้ามีตำหนิ คุณภาพไม่ดี หรือไม่เป็นไปตามที่หวังก็จะเป็นไปในเชิงลบค่ะ ต่อไปนะคะคือ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who ลูกค้าที่ต้องการซื้อ Art Toy ทุกเพศและช่วงอายุวัยเรียนตลอดจนถึงอายุวัยกลางคน What ผลงานศิลปะที่ออกแบบมาอยู่ในรูปของ Art Toy Where ช่องทางการซื้อขายออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ห้างสรรพสินค้า ตัวแทนจำหน่ายตามท้องตลาด When ช่วงเวลาที่ต้องการจะซื้อ สินค้ามีการเปิดตัวออกมาใหม่ และช่วงที่มีกำลังทรัพย์ Why ผลิตภัณฑ์มีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจดึงดูดให้ผู้บริโภคมีความต้องการ ผู้บริโภคต้องการเก็บสะสมหรือตกแต่งที่พักอาศัย Home เพื่อน คนรอบข้าง อินฟลูเอนเซอร์ สื่อสังคมโซเชียลต่างๆ How ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อตามความสนใจของตนเอง ผ่านการรับรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะนี่คือ Customer Personal Template ที่ทางกลุ่มเราได้ทำขึ้นมานะคะ
ต่อมานะคะ การวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ ปัจจัยทางด้านจิตวิทยา ความต้องการและแรงจูงใจนะคะ จากการวิเคราะห์จะสังเกตได้เห็นจากกลุ่มผู้บริโภคที่มีความชื่นชอบในการสะสมอาร์ตทอย ซึ่งไม่ใช่ตามแค่กระแสนิยม แต่เป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์เป็นของศิลปินแต่ละคนค่ะ ไร้กฎเกณฑ์หรือรูปทรงที่ตายตัว มีความพิถีพิถัน และผลิตในจำนวนที่จำกัด นักสะสมจึงเกิดความสนใจและต้องการครอบครอง ทำให้มูลค่าของอาร์ตทอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ การรับรู้นะคะ จะขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายใน เช่น ความเชื่อถือ ประสบการณ์ ความต้องการ และอารมณ์ ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ คือสิ่งกระตุ้น การได้เห็น ได้กลิ่น การได้รสชาติ ได้รู้สึก การรับรู้พิจารณากระบวนการกลั่นกรองในการเลือกซื้ออาร์ตทอยค่ะ การเรียนรู้นะคะ การเลือกซื้ออาร์ตทอยซึ่งการซื้ออาร์ตทอยของผู้คนย่อมเกิดจากประสบการณ์ต่างๆ ในการรู้ ซึ่งการเลือกอาร์ตทอยเพื่อนำมาสะสมและการนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ ซึ่งจากการประสบการณ์สามารถสอนให้เราเลือกซื้ออาร์ตทอยได้อย่างมีประโยชน์มากที่สุดค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทัศนคติ ทัศนคติเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อในขณะเดียวกัน ความเชื่อก็มีอิทธิพลต่อทัศนคติค่ะ นักการตลาดจึงต้องศึกษาว่าทัศนคติเกิดขึ้นได้อย่างไร การที่ผู้บริโภคมีความเชื่อและทัศนคติในเชิงบวก ต่อตัวผลิตภัณฑ์จะทำให้ผู้บริโภคมีการเลือกซื้ออาร์ตทอยที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ปัจจัยส่วนบุคคลนะครับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับมีอิทธิพลในการเลือกซื้ออาร์ตทอยที่มีความหลากหลายด้านนะครับอย่างเช่น ทั้งด้านกิจกรรม ความสนใจ และก็ด้านความคิดเห็นครับ ในด้านกิจกรรมเนี่ยนะครับ จะมีอิทธิพลต่อการเลือกซื้ออาร์ตทอยจากกลุ่มผู้บริโภคที่มักจะมีการสะสมอาร์ตทอยอยู่เสมอ ซึ่งอาจจะมีการชื่นชอบในการสะสม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบในการลุ้นเปิดกล่องสุ่มครับ ส่วนในด้านความสนใจนะครับ ในด้านนี้พบว่าผู้บริโภคเนี่ยมักจะสนใจศิลปะที่มีความแปลกใหม่ของอาร์ตทอยและก็มีความสร้างสรรค์ที่ไม่จำเจ เช่นเดียวกับศิลปะที่ศิลปินเนี่ยนะครับ แต่ละคนมี เอกลักษณ์ในผลงานของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นความแปลกใหม่และความสวยงาม และมีที่มีความปราณีตจึงทำให้นักสะสมนะครับ ต่างก็ที่จะอยากมีอาร์ตทอยในการสะสมเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ ต่อไปด้านความคิดเห็นนะครับ ในด้านความคิดเห็นนะครับ มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้ออาร์ตทอยที่เกี่ยวกับการรับฟังความคิด แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภค เช่น อาจจะเป็น คุณภาพของวัสดุที่ใช้หรือว่าอาจจะเป็นความสวยงามนี่คือเป็นความคิดเห็นครับ ปัจจัยทางด้านสังคมนะครับในกลุ่มอ้างอิงเนี่ยครับปัจจัยที่ส่งผลอย่างเห็นได้ชัด และเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเลยก็คือ Influencer Marketing ครับ โดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นอิทธิพลทางด้านข้อข้อมูล เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะมีการเลือกซื้อ Art Toy ตาม Influencer ที่ชื่นชอบ หรือว่าตามเพื่อนๆที่แนะนำนะครับ และอาจจะเป็นจากกลุ่มเพจต่างๆ ที่อยู่ใน Facebook หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ เลยก็ว่าได้ครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับเป็นการใช้พฤติกรรมและความคิดเห็นของกลุ่มอ้างอิงครับ ต่อไปนะครับ ปัจจัยทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็คือจะมีอยู่สองหัวข้อย่อยก็คือ หนึ่ง วัฒนธรรมและวัฒนธรรมย่อยครับ แล้วก็สองนะครับก็คือจะเป็นชนชั้นทางสังคมครับหัวข้อย่อยที่หนึ่งนะครับ วัฒนธรรมและวัฒนธรรมย่อยนะครับ จากการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ปัจจัยทางด้านวัฒนธรรมที่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคนะครับ พบว่าอาร์ตทอยเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยงานแต่ละชิ้นนั้นต้องใช้ทั้งเวลาและก็ความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน ซึ่งทำให้อาร์ตทอยนะครับเป็น rare item ที่มีจำนวนจำกัด และไม่เพียงพอแต่รูปลักษณ์ที่มีความแตกต่าง และก็แปลกใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับยังบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และตัวตนของศิลปินด้วย จัดว่าเป็นศิลปะที่มีวัฒนธรรมของกลุ่มที่มีความเชื่อและแนวทางในการแสดงออกของพฤติกรรมที่ต่างไปจากวัฒนธรรมหลักครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่สองนะครับก็คือชนชั้นทางสังคมนะครับ พบว่าปัจจุบันเนี่ยอาร์ตทอยมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นมากจากการที่เป็นของเล่นของสะสมสู่การเก็งกำไรนะครับ และทำให้การเลือกซื้ออาร์ตทอยของชนชั้นสูงนั้นมีกำลังซื้อที่สูงกว่า เพราะว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ย บ่งบอกถึงเอกลักษณ์และตัวตนของศิลปินใช่ไหมครับ ก็คือจะทำให้ศิลปะเนี่ย ควรควรค่าแต่การที่จะเก็บสะสม และก็มีความต้องการในความครอบครองมากครับ จนทำให้มูลค่าของอาร์ตทอยเนี่ยนะครับ มีราคาที่พุ่งสูงตามนั่นเอง และยิ่งหากมีรุ่น Unlimited ในการครอบครองนะครับ หรือว่าผลงานของศิลปะชื่อดังเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแตกต่างกับคนชนชั้นกลางที่เอ่ออาจจะมีงบในการจำกัด และก็ต้องการในการใช้เหตุผลในความจำเป็นในการเลือกซื้อมากกว่าชนชั้นทางสังคมที่สูงนะครับ จึงเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่ออาร์ตทอยเช่นกันครับ
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงข้อเสนอแนะทางการตลาดนะคะ ด้านแรกก็จะเป็นปัจจัยกลยุทธ์ของผลิตภัณฑ์ จากการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการบริโภคผลิตภัณฑ์อาร์ตทอย พบว่าตัวสินค้าผลิตมาเพื่อเป็นโมเดลไว้สำหรับนักสะสมและตกแต่งสถานที่ค่ะ ซึ่งหมายความว่ามีการเจาะจงกลุ่มเป้าหมายผู้บริโภคจนเกินไป ทำให้ผู้บริโภคหลายๆคนยังเข้าไม่ถึงตัวสินค้า เราจึงขอนำเสนอกลยุทธ์ Art Toy Accessory ค่ะ ซึ่งกลยุทธ์นี้คือการปรับรูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้เล็กลงสำหรับการนำมาทำเป็นเครื่องประดับ เช่น สร้อย กำไล แหวน ต่างหูต่างๆ โดยปกติแล้ว Art Toy นั้นมีคุณค่าทางศิลปะ มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้เป็นทุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ให้เป็นเครื่องประดับจะเห็นได้ว่าประโยชน์ในการใช้งานของสินค้าจะเพิ่มมากขึ้น พกพาได้สะดวก ไม่ได้มีไว้เพื่อสะสมเป็นของตกแต่งสถานที่อีกต่อไป อีกทั้งยังช่วยในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เนื่องจากเครื่องประดับนั้นเป็นสิ่งที่ผู้คนทุกเพศทุกวัยใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อนำมารวมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผลิตภัณฑ์ Art Toy ก็จะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ